นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายโพสต์ Facebook เรื่องอาถรรพ์หมายเลข 3 ระบุว่าผมตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่ต้นว่าชะตากรรมของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนั้นเกี่ยวข้องกับเลข 3 เลข 1 และเลข 9 นายกคนที่ 31 ได้รับเลือกด้วยคะแนน 319 และเวลาที่ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกคือ 1-3 เลข 3 ก็คือเรื่องของกองทัพและการทหารมาถึงวันนี้ข่าวคราวการตั้งรัฐมนตรีกลาโหมเริ่มมีกลิ่นไม่ค่อยดีและโชยแรงขึ้นทุกวันซึ่งผมดูรายชื่อแล้วก็ไม่เข้าท่าก็แปลกใจว่าทำไมคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยไม่นึกถึงยอดคนทางการทหาร 2-3 คน 2 คนแรกคือพลเอกพรึนสุวรรณทัศน์และพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ 2 คนนี้เป็นทายาทสายตรงของพลเอกทวนทองสุวรรณทัศน์อดีตผู้คุมกำลังทหารและความมั่นคงของประเทศสมัยนายกรัฐมนตรีเกรียงศักดิ์เป็นผู้มีฝีมือและเป็นที่นับถือของเหล่าทัพของบรรดาประเทศทั้งหลายด้วยและก็เคยเป็นรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยมาแล้วเกียรติภูมิของพลเอกทวนทองสุวรรณทัศน์นั้นเป็นที่นับถือของผู้นำทางทหารของทุกประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งจีนด้วยจำไม่ได้หรือว่าเมื่อครั้งพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเดินทางไปเยือนประเทศจีนซึ่งกำหนดและฐานะเดิมจะได้พบแค่ท่านพลเอกฝานจางหลงรองประธานคณะกรรมการทหารกลางกองทัพปลดแอกประชาชนจีนแต่เมื่อถึงความทราบถึงประธานสีจิ้นผิงก็มีการรำลึกถึงคุณงามความดีของพลเอกทวนทองสุวรรณทัศน์ที่เป็นผู้เปิดสัมพันธ์ระหว่างกองทัพไทยจีนเป็นครั้งแรกโดยการส่งพลเอกชวลิตและพลเอกพัฒน์ไปเจรจากับท่านเติ้งเสี่ยวผิงในการทำสงครามสั่งสอนเวียดนามเพื่อความปลอดภัยของประเทศไทยครั้งนั้นทางการจีนถึงกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องออกมาต้อนรับด้วยตนเองหรืออย่างน้อยอีกท่านหนึ่งคือพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรอดีตผู้บัญชาการทหารบกซึ่งถึงแม้จะปากร้ายแต่ก็ใจดีเป็นที่นับถือของคนจำนวนมากที่ผ่านมาถ้าไม่ถูกย้ายจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกไปเสียก่อนก็จะไม่เกิดคสช.เมื่อ 9 ปีที่ผ่านมาและถ้าพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็จะได้พี่ชายคือพลเอกอุทัยชินวัตรนักยุทธศาสตร์ทางการทหารคนสำคัญซึ่งเป็นคณะทำงานด้านยุทธศาสตร์ของพลเอกพัฒน์อัคนิบุตรเพื่อร่วมสาบานของลุงจิ๋วอดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งเป็นขุนนางต่งชินไปช่วยงานอีกคนหนึ่งและยังมีทีมชัยโยของลุงจิ๋วไปช่วยงานอีกขโยงใหญ่ ถ้าไม่ซวยจริงๆก็คงจะได้รำลึกถึงคนเหล่านี้